ทางร้านนี่น่าน่าเห็นใจทางร้านทำไมนะครับลงทุนเอาตลกมาอัดนี่ก็เยอะมาก
ทำไม เยอะ
นะครับแล้วก็แขกก็เยอะ
ฮะ
นักร้องก็น่าสงสาร
ทำไมอ่ะ
มีอัดตลกก็ไม่ได้ร้องเพลง
โอ้แย่เลย
ก็ต้องนอนเน่ากันอยู่บ้าน
นี่นั่งกันนานอยู่กับบ้านเนี่ย
เออนอนกันนานอยู่บ้านแต่กรุงธนดี
ดียังไงฮะ
นักร้องคนไหนไม่ได้ร้องเพลงหรือหมดสภาพเขาซื้อทาวน์เฮาส์จีนไว้ให้ที่ชลบุรี
เซาเฮาจีนเหรอ
มีทานน้ำผ่านด้วยนะ
นี่
อุ้ยตรุษจีนคนไปหากันเพียบ
นี่
นี่หงซุย หงซุย
นั่นแหละเขาเรียกทาวน์เฮาส์จีนไปไม่รู้เรื่องอย่ามายุ่งไอสัตว์เดี๋ยวเลือดเติบแม่งเลยเดี๋ยว
นี่
เล่นกับใครไม่เล่นแม่งเล่นกับโอรสสลัมไอสัตว์
โอ้โหเอาซะเพราะเชียวนะ
โอ โอโอรสสลัม
แล้วก็น่าสงสารนะทางร้าน
ทำไมฮะ
ยอดขายได้เยอะจริงแต่ตลกคณะหนึ่งอัดกันอุ้ยราคาแพงหูดับตับไหม
จริง อุ้ยแพงมาก
แพงมาก
ฮะ
แล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือเจ้าของบริษัทวิดีโอ
ดียังไงอ่ะ
ตาหนวดโยโกะตาหนวดน่ะที่มีหนวดอ่ะที่ชอบประหลาะตลกไปใช้งานน่ะ
อ๋อ ตอนนี้เหรอ
ตุ้งตังแม่ไม่ค่อยให้หรอกใช้อย่างเดียวอิตาบ้า
มีน้ำใจคบเขาไว้เหรอ
กูไม่คบหรอกใครคบก็คบเหอะเมื่อก่อนกูคบเดี๋ยวนี้ไม่คบแล้ว
ทำไมอีกอ่ะ
โอ้ยใจเย็นพากูไปเลี้ยงข้าวต้มนั่งหกโมงเช้ายังใจเย็นอยู่เลยกูใจร้อนต้องฟักออกไปก่อนน่ะ
รักษาอารมณ์ไว้หน่อย
ทุกวันนี้ยังใจเย็นไม่ได้คืนเลยเออ
<laughs> โอ้น่าคบเว้ย
ทีนักร้องละให้จังนักร้องไม่ไม่เอานักร้องมาอัดวิดีโอมั่งล่ะ
เออเออ
เอาตลกมาอัดทำไมเวลาว่าก็หาว่าตลกไม่มีมดลูกเออก็เพราะกระเจียวนี่แหละแกถึงได้มีตังไปจีบนักร้องน่ะ
ใช่ อืม ใช่ไม่ยอมคิดเนาะ
เออ
น้องกับนุ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่นี่ต่อไปนี้กรุงธนคอมแพคถ้าท่านมาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันมีบัตรอาบน้ำฟรีสามชั่วโมงให้
อาบที่ไหน
วังตะไคร้นะฮะ
อ๋อเราแถมห่วงยาง
เรา
พอแล้วจึงแถมห่วงยางอีก
แถม
แล้วก็เมื่อกี้แขกบอกหนูทำไมพักนี้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมมาก
โสม
ก็พอดีกลางวันหนูมีงานด้วยนะฮะคนเราจนมาก่อนไม่ได้มีเงินทุนมาใช่ไหม
อ่ะ ใช่
มีโอกาสทำก็ทำเนี่ยเราแก่ตัวไปวิดีโอจะจ้างเราอัดไหมไม่มีจ้าง
ไม่จ้าง
ลงหมดสภาพไม่มีจ้างเก่งจริงเอาตลกเก่าๆมาอัดสิพวกก๊กเฮงทองแถมอะไรพวกนี้เอามาเด็
เอามาดิเอามาดิ
เนี่ยตลกคุณรุ่นครูบาอาจารย์เงี้ยดูขำด้วยไม่เอามาอัด
เออ
เอาตลกคนไหนหน้าตาดีหน่อยหล่อหน่อยก็เอามาอัดบ่อยคนไหนหน้าตาน่ารักหน่อยก็มาอัดบ่อย
นี่นี่มึงหลงตัวเองหรือเปล่าเนี่ยแหมน่ารักหน่อย
อ๋อนี่พูดถึงตัวเองเหรอ
เออ
ตายแล้วอารมณ์ชูบ
มึงก็แหมเผลอตัวอยู่เรื่อยเลยนะ
มาไล่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบอยบอยเงี้ยติ๊กเนี่ยบอยเนี่ยเงินเดือนแปดร้อย
เออ
ค่าบ้านเอ้ยค่าไฟเอ้ยค่ารถเอ้ย
อืม
ไหนจะเป็นนักศึกษาอีก
รามคำแหง
ศึกษาความอดอยากในกรุงเทพ
อืม
ดีแล้วเสือกเสี่ยงดวง
เสี่ยงดวงเหรอ
คนเราไอ้น้องมึงสู้ชีวิตก็ไปเชื่อพี่เอ็งดูพี่นี่อายุยี่สิบปีกูยังเดินติดยาแถวคลองเตยเลย
ใช่
มึงอยากมีอนาคตมึงดมทินเนอร์
ได้
แหม
โมโหจริงๆว่า
มาโหทำไม
ขอแตงโมชิ้นหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอย่าไปให้มันพี่มึงตลกหรือตะกะฮะ
โมโหหิว
แม่งเอ้ยพี่หนูแม่งชอบว่าจิอยู่เรื่อยเลย
น้องเหรอน่ะ
นาโก แอ๊กกลับจากอเมริกาซื้อรถเก๋งเลยเฮีย
อันนี้เหรอ
ไปดูบอลโลกบอลไม่ยอมดูเก็บเงินกลับมาจากอเมริกาถึงเมืองไทยสามวันซื้อรถเก๋ง
นั่น
โอเวอร์นะ
ทำไมวะ
โอ้ยขับเข้าซอยต้องไขกระจกลงแล้วโผล่หัวออกไปให้คนเขารู้ว่ากูมีรถเก๋งโถไอเวอร์
งาน ซื้อรถแล้ว
ซื้อแล้ว
เท่าไหร่วะ
หมื่นเก้า
ดาว
เงินสด รถเฮียอะไรหมาเห่าก็เครื่องดับ ซื้อมาหาพ่อมึงเหรอ
ซื้อทำไม
ไปติดสัญญาณการขโมยนะ
เหรอ
อุ้ยไปจอดเดอะมอลล์สมน้ำหน้าหายไปแล้ว
รถหาย
สัญญาณหายรถอยู่
ว้าวไม่เอารถไปด้วยเหรอ
รถใครจะขับเข็นยังล้อหลุดเลย เรียกกูไปนั่งวันเดียวเล็บตีนเปิดชิบหายไว้วอดหมด
ทำเล็บให้
เบรกไม่มีเบรกทีให้กูตีลาล้อ
นั่น
ตีนก็เบรกปากก็ตะโกนหลบหน่อยรถเอ๋ไม่มีเบรก
โอ้ยรถเอซะด้วย
ตะโกนรถบ้าอะไรดังทุกอย่าง
เออ
ไม่ดังอยู่สองอย่าง
อะไรวะ
แต่กับวิทยุ
ของต้องดัง
ไม่ดังนอกนั้นดังหมด รถก็เก่าสติ๊กเกอร์หลังรถก็กวนส้นตีน
ว่าไง
อันแน่อันแน่ขอโทษเงินสด หลังรถติดเงินสดข้างรถติดอะไรรู้ไหม
ติดอะไร
แอบแซงเพราะแรงน้อย
เออพลม
เจ้าคลม
เมื่อคืนน้อยใจจะไปฆ่าตัวตาย
อะไรอีกัน
ก็เกิดมาอายุสามสิบกว่าสามสี่สามห้าแล้วยังไม่มีเมียเลย
อ่า
พวกคุณทั้งสองสามคนแล้วผมยังไม่รู้ว่าลูกผมอยู่ตรงไหน ก็นั่งคิดสักชั่วโมงก็เตรียมตัวจะโดดพอจะโดดปุ๊บมีคนแก่มาห้ามไว้อายุประมาณแปดสิบกว่าๆได้ไอ้หนุ่มเอ้ยเอ็งจะฆ่าตัวตายเรื่องอะไรลูก
อ่าฮะ
ผมบอกยายหนูน้อยใจเกิดมาอายุสามสิบกว่าไม่มีใครเอาไปทำครอบครัวไปทำแฟนยายบอกเอ็งไม่ต้องเสียใจเอ็งรู้ไหมได้ยายนะเป็นแม่มด
อ่า อ่า
ถ้าเอ็งไม่ตายยายจะให้พรสามข้อแต่มีข้อแม้เอ็งต้องรอยายทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ้าวทำไมอย่างนั้นนะ
ยายบอกคาถาจะได้แข็ง
โอ้โห
กูเอาว่าได้พรสามข้อล่อยายสักเชงหนึ่งจะไปอะไรไป <laughs> ก็เลยจัดการเสวยเดายายซะเสร็จแล้วยายก็นั่งผิวปากประมาณชั่วโมงนึงได้ไอเราก็รำคาญถามยายเมื่อไหร่จะเสกให้หนูสักทีเนี่ยยายถามเอ็งอายุเท่าไหร่แล้วลูกผมบอกสามสี่ย่างสามห้ายายบอกเออมึงก็โตเป็นควายแล้วยังเชื่อเรื่องเลวไหลอยู่อีกเหรอ
อ้าวยายยังอยู่ไหมเนี่ย
ยายหายไปเลย
แม่น่าจะจับไว้
เออ แล้วบอกข่าวดีนะครับแขกผู้เกียรติตอนนี้โรคเอดส์รักษาได้แล้วแต่ต้องพึ่งกันฮะสำหรับผู้ชายที่แข็งแรงแล้วก็นี่ไม่ใช่ทะลึ่งนะฮะเอดส์รักษาได้แต่เขามีการตอนนี้เขามีการบริจาคสเปิร์มต้องเอาสเปิร์มเนี่ยไปทำตัวยา
อ๋อ เหรอ
เมื่อก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เขาก็ไปบริจาคกันผู้ชายเป็นพันเลยไปบริจาค
ครับ อ่าฮะ
ผู้หญิงมาจากไหนไม่รู้ขับรถมาจอดอีดจะแซงคิวเขาเขากำลังเข้าแถวผู้หญิงก็จะแซงคิวผู้ชายก็ผลักออกอีนี่ก็จะแซงคิวพอดีมีผู้ชายคนเขาโมโหบอกเอ้านี่ยายคนนี้เขาบริจาคสเปิร์มแกก็มีบริจาคหรือไงผู้หญิงบอกอืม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 
อ่า อ่าฮะ เออ
มันเอามาจากไหนวะเนี่ยเต็มปาก โอ้ย
เป็นไพ่ใช่ไหมเนี่ย
นี่เรื่องนี่เรื่องจริงเอาล่ะ จังหวะหนูไปเห็นพอดีเออแล้วก็ให้คนจังไรอย่างกูเห็นด้วยแล้วเก็บความลับที่ไหนอยู่อ่ะ
เหรอ แล้ว มี มีที่อยู่ผู้หญิงคนนั้นไหม
ไม่มีกู ตอนนี้แต่งตัวเหมือนพวกไฟแนนซ์ยึดรถว่ะ กูเล่นไปโคตรระแวงเลย
ยึดจักรยาน
สบาย นี่แล้วมือถือนี่จะเก็บในรถหรือใส่กระเป๋าไม่ได้ จะต้องมาวางเขารู้ว่าขาดนี่มีโทรศัพท์มาก็เถอะ แขกมาคาเฟ่ส่วนมากหน้าใหญ่
ยังไงพี่
มาลัยในของเป็นหมื่นเลยนักร้อง
โอ้โห
เหรอ
เด็กเสิร์ฟแจกเป็นพันหน้าใหญ่กลับบ้านเสียงในครัวดังก้องแกงก้องแกง
นั่น ทำอะไรอ่ะ
ทอดไข่แดกสิหรืออะไรเหรอ
หน้าเป็นกระทะแล้วเนี่ย
แต่เครื่องนี้สวย นี่อย่าไปเดินโทรแถวบ้านบึงคลองนะคลื่นแม่งดึงวูบเลยเนี่ยบอกให้
ทำไม
ลิเวอร์พูลสองหนึ่ง
สามหนึ่งไหมสามหนึ่งมีไหม
อะไรนะ
สามหนึ่งมีไหม
มี
ขอมวลเนี่ย
เอ๋เอ้ยกูอยากจะฆ่ามึงเหลือเกิน เขาเล่นบอลกันพ่อแบบดูดบุหรี่ไม่ดีเป็นมะเร็งนะ เป็นมะเร็งที่ปอดดูดบุหรี่เออแล้วพี่ผู้หญิงที่เขาเป็นมะเร็งที่มดลูกเขาใช้อะไรดูดกันนะ
ที่ปอด ก็อีดอก
ก็ผมงงผมไม่เคยเป็น
มึงผู้ชายก็รู้เหรอ
ไม่ต้องขี้สงสัยหรอก
อะไรนะ
ผู้ชายไม่รู้
ก็อยากจะรู้ผมได้ไปบอกหมอหมอก็ไม่รู้
นะ
ใช่ป่ะแล้วนี่มาคิดดูเลยเออนี่เรื่องจริงคนเราเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมทางบ้านนี่ไม่ได้ว่านะครับบางทีเนี่ยกับพระกับเจ้าเนี่ยเว้นเว้นกันบ้าง
ทำไมพี่
อะไร
ก็อย่างหลวงพ่อคูณเนี่ยบางทีแกนั่งแกอยู่ดีเอาอะไรไปให้แกเหยียบก็ไม่รู้ มึงดูสัมภาษณ์มาหลวงพ่อบอกโอ้ยมันไม่ให้กูเหยียบกูก็เหยียบให้มันไปไปเหยียบมันก็ด่ากูแล้ว <laughs> แล้วนี่มีคนเขาลูกชายเขาขับรถไปอัดกับสิบล้อตาย ไปด่าหลวงพ่อใหญ่เลย
ด่าไหม
ก็ในรถนะมีแต่หลวงพ่อคูณทั้งนั้นเลยก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมลูกอีฉันตายวิด่าใหญ่เลยด่าจนหลวงพ่อรำคาญหลวงพ่อบอกแล้วลูกมึงขับเท่าไหร่ล่ะยายคนนั้นบอกร้อยเจ็ดสิบหลวงพ่อบอกโอ้ยอีบ้ากูลงตั้งแต่ร้อยนึงแล้ว แหม
แกก็กลัวเหมือนกันเนี่ย
แกเข็ด แกเข็ดแกใครพาไปคิ้วบวมถึงแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้แกไม่นั่งรถแล้วไปไหนเช็คแค่หิ้ว
นั่งอะไร
เออแล้วผมดวงไม่ดีจริงๆเลยรีบตีมาอัดวิดีโอถ่ายละครอยู่สุพรรณบุรี
ทำไมอ่ะ
ถ่ายเรื่องสลัมบอย
เออ
ที่นู่นสลัมบอยดูนะพี่โอ้หนังดีมากเลย สลัมบอยหนูเล่นด้วย อะไรถ่ายของเตยด้วยสุพรรณด้วยไปถ่ายสุพรรณโดนตำรวจจับผมดวงไม่ดีพักนี้รถเสียอีก
ทำไม ทำไมอ่ะ
ก็ยืมรถโฟล์คเพื่อนขับมามาถึงนครปฐมตำรวจทางหลวงเรียกปี๊ด
อ๋อ
เอามือเท้ากระโปรงหน้าคุณหนูขอดูใบอนุญาตหน่อยผมบอกจ่าจับหนูเรื่องอะไรอ่ะเขาบอกคุณขับรถเร็วผมบอกจ่ารู้ได้ไงเครื่องคุณร้อนไปหมดเลย
โอ้โห
ผมบอกจ่าครับรถโฟล์กเนี่ยเครื่องมันอยู่ข้างหลังนะ
อะไร
จ่าไม่รู้ทำบอกไม่ต้องมาเถียงนะมึงขับเร็วจัดมันร้อนมาถึงกระโปรงหน้า
คนจะจับเลย
คนจะจับอ่ะสบายใจ
เล่นเล่นลิโพไปสองขวด
เล่นลิโพไปสองขวด
ไปแล้ว
ไม่เล่น
เล่น
เขาก็จับไปผมให้เขาจับแต่ผมขับเร็วจริง
ก็ขับเร็ว
ขับมาหกสิบ
ปั่นซาเล้งมาดีกว่างั้นน่ะ
แก๊ปฮัลโหลที่รักนะคะวันนี้วันนี้บอกความสุขความสุขสนุกนะ
โทรศัพท์บ้านมึงใช้ถุงอนามัยหยอดได้ไง นะอีดอกนี่เออพูดถึงเห็นถุงเรื่องนี้แล้วนี่จะเตือนแขกผู้มีเกียรตินะครับตอนนี้ระวังผู้หญิงนิดนึงสิบแปดมงกุฎนี่เยอะมากแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสำหรับสุภาพบุรุษที่ชอบเที่ยวเธคหรือคาเฟ่ตอนนี้มีผู้หญิงที่ชอบเอายานอนหลับเนี่ยทานมแล้วให้ผู้ชายดูดแล้วก็ปลดซับนะผมโดนมาแล้วครับทองแปดบาทจูบนมทีเดียวหงายเงิบ นะผมโดนได้สามเดือนหนูโดนมั่งแถวเพชรบุรีตัดใหม่มีผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากเลยฮะมาเขียนจดหมายมาหาผมบอกว่าผมน่ารักอะไรเงี้ยชวนไปกินข้าวผมก็ไปไปเสร็จปุ๊บเขาเปย์นะเลี้ยงทุกอย่างเลยทีนี้พอพาผมไปนอนโรงแรมผู้หญิงก็นึกว่าผมเมามั้งหายไปในห้องน้ำครึ่งชั่วโมงได้ผมก็แอบดูว่ามันหายทำไมที่เรื่องจริงนะฮะมันเอายาทานมใหญ่เลยพี่พอมันทาเสร็จปุ๊บผมฉลาดผมทามั่งอีนั่นออกมาดูดผมสลบคาที่ นี่เตือนเลย
เขาถามก่อนมึงทาตรงไหน
นิ้วมือมั้ง เนี่ยเขาเข้าใจกันหมดมีมึงสงสัยอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่น่าทองแม่งถึงได้หายง่ายเหลือเกิน
เว้ยแต่วันนี้มาเถอะนะมาเถอะมีสูตรดี ก็สูตรดรเสรีไง ที่ใช้จาระบีทาขอบตูดอ่ะ ว้ามาเถอะลื่นดีออกมาเร็วๆนะครับขาถึงมาเร็วๆนะใจจะขาดจุดแล้วนะตึงตึงขา ตึงอ๋อตึงขาทนไม่ไหวแล้วครับตึงตึงประหัตตุเร็วๆนะครับอ๋ออ๋อตึงขาตึงขาอ๋อตึงตึงมาเร็วๆเลยนะครับตึงอ๋อตึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียไว้ โอ้ยตุ๊จ๋า
จ๋า
ตุ๊จ๋าตุ๊จ๋า
จ๋า
ถึงไม่มากระตู้ก็ได้
มึงพูดได้เลยโต้
และนักร้องกลางคืนสวยไหม
สวย
หรูไหมแต่ละคนดูได้กลางคืนจะเหมือนนางฟ้าโปรยดอกไม้
หรู แน่นอน
บ่ายๆไปดูแถวแฟด
เทพี
ผีกลับหลุม
ทำไมอย่างนั้นวะ
ผี กลางคืนสวยมาก
เออ
ผมทำทรงเพิงหมาแหงน
ทรงไหนวะ
ส่งอะไรวะ
ไอ้ทรงชะเง้อชะเง้อเนี่ยแถวบ้านกูเรียกทรงก้อนขี้ควาย
นั่น
แล้วหน้านี่แต่งแบบนางสาวไทยเลย
อุ้ย
ชุดนี่แวบ
นั่น
กลางคืนร้องเพลงแล้วมึงบ่ายๆไปดูแถวแฟดเนี่ย
เป็นไง
ผมที่เคยเป็นเพิงๆเนี่ยมันก็เมาอ่ะ
เออ
นักร้องเมามึงไม่เห็นยังไงกลับไปแฟดถอดชุดได้โยนโครม
อืม โคม
เอาชุดนอนมาใส่ยกทรงไม่ใส่หัวนมเป็นลูกมะนาวเลยนะ
เออร้านอื่นร้านอื่น
บางคนก็ออกมากูดเลยอ่ะ
<laughs>
เสร็จแล้วโยนโคมนอนหัวคุกกับหมอน
นั่น
ตื่นเช้ามาผมที่เคยเงงๆมันมาโปะอยู่ตรงหน้าผาก
โอ้โห
สีมันก็ละลายกันเป็นร่มก้อนขี้ตาก้อนขนาดเนี้ยโปะอยู่ตรงเนี้ย
นั่น
แล้วหลับน้ำลายไหลมาข้างแก้มตื่นมาเป็นคราบขาวเลยนะ
โอ้โห
กลางคืนร้องเพลงหลังกับเพลงสตริง
ทุกคืน
บ่ายๆไปดูที่แฟดหิ้วจานใบลงจากแฟดชั้นสี่
อืม
แม่ค้าส้มตำอยู่บ่
ยูบอนี่ร้านอื่นเลยฮะร้านอื่น
แต่ร้านอื่นกูพูดถึงอีสานดาริ่งโน่น
อ๋อ
ที่นี่นักร้องแต่ละคนโอ้โหแม่เจ้าคุณเอ๋ยแม่เจ้าคุณเอ๋ยแม่เจ้าคุณ
ขนาดไหนเจียว
โนยคุณเห็นไหมนักร้องที่นี่แต่ละคนลานมันยังไงอย่างนั้น
ใหญ่
เหม็น